นะเหนียวนุ่มนะคะ เป็นสไตล์ฝรั่งนะคะ เป็นฟอคคาเซียนุ่มๆนะคะ หอมน้ำมันมะกอกแล้วก็หอมโรสแมรี่มากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่น้ำนะคะ ใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ในอ่างผสมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะยีสต์นะคะ1ช้อนชา ยีสต์เปิ้ลแน่ใจว่าทำงานดีนะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ต้องพูฟนะคะ ยีสต์ใครไม่แน่ใจพูฟก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่แป้งนะคะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ นะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ตอนนี้รอให้ยีสต์ทำงานก่อนก็ได้นะคะ นะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอน นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ นวดแค่พอเนียนเข้ากันเป็นก้อนนะคะ ไม่ต้องขึ้นฟิล์มค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดจนหมดผงแป้งและโดเนียนดีนะคะ ไม่ฟิล์มนะคะสูตรนี้ เปิ้ลนวดจนเขาเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่ฟิล์มนะคะ สูตรนี้เอาแค่พอเนียนเข้ากันพอนะคะ เขาจะแฉะติดมือบ้างนะคะ เพราะว่า ในสูตรเนี่ยเป็นน้ำไม่ใช่นมนะคะ แล้วก็ไขมันไม่ได้เยอะเหมือนขนมปังนิ่มนะคะนะ เพราะฉะนั้นโดจะคนละแบบนะคะ โดจะคล้ายๆโดพิซซ่าเล็กน้อยนะคะ แต่จะนิ่มกว่าโดพิซซ่าหน่อยหนึ่งนะคะนะ แต่ว่าไม่ได้นิ่มมากเหมือนโดขนมปังนิ่มๆนะคะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ที่ใต้โถกันติด นะคะเดี๋ยวยกโดขึ้นมา เนี่ยเขาติดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะ ทาน้ำมันที่มือก่อน น้ำมันลูบโถนะคะ การติดแล้วก็ลูบที่โดค่ะนะคะ นี่โดที่นวดได้ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ นิ่มยืดหยุ่นนะคะ แต่ว่าไม่ขาดลงไปนะคะ ไม่ขาดหลุดแผงนะคะ รวบเป็นก้อนแล้วพักแป้งค่ะ พักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ไม่จับเวลานะคะ อุณหภูมิห้องแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีถึง 90 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับ อากาศของแต่ละบ้านด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นรูปกันนะคะ นะนี่ <laughs> ยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขูดออกมาให้หมด ใครจะแบ่งก้อนเล็กกว่าเปิ้ลก็ได้นะคะ เปิ้ลจะแบ่ง6ก้อนนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบทานก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบทานก้อนใหญ่มากก็แบ่ง10แบ่ง8ได้นะคะ เป็นก้อนจิ๋วๆ ไล่ลมนะคะ เปิ้ลแบ่งก้อนละ72กรัมนะคะ ทั้งหมด6ก้อนนะ จากนั้นไล่ลมนะคะ ครึ่งกลมค่ะ แป้งถ้าติดมือเอามือลูบน้ำมันมะกอกนะคะ เล็กน้อย เมื่อไล่ลมคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ ปิดผ้าคลุมนะคะ พักแป้งเอาไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเอามารีดขึ้นรูปทีละก้อนนะคะ โรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ แป้งนวลเปิ้ลใช้แป้งทำขนมปังนะคะ โรยบางๆ กันติดเนี่ย เล็กน้อย รีดค่ะให้เป็นกลมๆ เปิ้ลรีดกลมประมาณ10 เซนนะคะ กลมๆ แบบนี้นะคะ จากนั้นเอาไปวางเรียงไว้บนถาดอบค่ะ เมื่อรีดครบทั้งหมด 6 ชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ เมื่อแป้งขึ้นฟูดีแล้วนะคะ อันนี้คือแป้งทำขนมปังนะคะ เอานิ้วแตะ แป้งทำขนมปังนะคะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จิ้มค่ะทำรู เมื่อจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราใช้น้ำมันมะกอกค่ะ นะคะ เล็กน้อยค่ะทาด้านบน นะคะ น้ำมันมะกอกที่เปิ้ลใช้นะคะ เปิ้ลใช้เป็นโคเพสธรรมดานะคะนะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันมะกอกหนักๆก็ใช้เป็น extra virgin ได้นะคะ ทาน้ำมันมะกอกด้านบนค่ะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ ให้นวดแป้งด้วยน้ำมันพืชธรรมดาแล้วด้านบนที่ทาให้ทาเป็นเนยละลายนะคะ ขนมปังจะได้ไม่หืน ทาเยอะๆหนาๆนะคะ ฟอคคาเซียต้องหนาๆ น้ำมันจะต้องหนาๆนิดนึง เมื่อทาน้ำมันมะกอกเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะ ก็เดี๋ยว เราจะทาด้านบนนะคะ ด้วยน้ำมันมะกอกทันทีค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนเปิ้ลจะโรยด้วยเกลือ สีชมพู ใครมีเกลือเม็ด ก็ใช้เกลือเม็ดได้เลยนะคะ โรยบางๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยโรสแมรี่ค่ะ ก็จะได้หอมๆนะคะ ใครไม่มีโรสแมรี่สดก็ใช้ ใบแบบแห้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร นะคะ ก้านเล็กก้านใหญ่ไม่มีปัญหา นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ